สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับผู้เล่น rank Glorious นะครับน้องเน็กนั่นเองครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมาให้เขาสอนเล่น Sinestrea นะครับเนื่องจากว่าผมเพิ่งเริ่มฝึก Sinestrea แล้วรู้สึกว่ามันเก่งมากใช้ทางลัดเลยดีกว่าเอาผู้เล่นเก่งเนี่ยมาสอนเลยก็เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับเน็กเล่น Sinestrea ตำแหน่งไหนบ้าง
น่าจะเป็นป่า off แหละพี่แต่ป่าน่าจะดีสุดนะ
ประมาณ 95% อยู่ป่าอีก 5% อาจจะไปอยู่ off นะครับเผื่อแบบเซียนอยากเล่นตัวมันชนะตัวอะไรบ้างแพ้ตัวอะไรบ้างหลักๆที่เราหยิบมาใน rank
ช่วงนี้ตัวมันไม่ค่อยแพ้ตัวไหนเลยนะถ้าวัด skill play
สามารถเปิด first pick ได้ไหม
เปิดได้พี่ตัวมันไม่ได้แย่เลยอาจจะโดนแค่ดอแต่ก็ไม่ได้โดนขนาดนั้นอ่ะ
ถ้า carry วัดกันก็อาจจะแบบว่าวัดการเงินวัดเดินเกมใครปั๊มได้เยอะกว่าก็ชนะไป
ใช่ โดนโกงมากตอนนี้แผ่นนี้
อย่างแรกนะครับเราไปดู item กันก่อนเลยนะครับว่า Sinestrea ใช้ item อะไรบ้างนะครับ
โซลิเวอร์ก็เล่นได้แต่ธนูเป็นสาย trade ดีกว่าถ้าธนูอ่ะ
ธนูอารมณ์แบบว่าเหมือนเป็น
โซลิเวอร์
carry อยู่ใน fight นานแต่ถ้าเป็น Soul Reaver จะเล่นง่ายกว่าเยอะเยอะมากเพราะว่ามันแรงไงชุดเดียวตายไม่ต้องไปนั่งแบบว่าไคไม่ต้องมานั่งลุ้นอะไร
ใช่
Soul Reaver ก็เลยจะเหมาะกว่าแต่ธนูเนี่ยเราอาจจะได้ดูดเลือดได้แบบได้ฟาร์ม shield อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็คือเล่น Soul Reaver กันถูกปะ
ใช่พี่โซลิเวอร์ดีกว่า
เล่นต่อไปรองเท้าเป็น
ตีไวพี่ส่วนใหญ่ตีไวหมดแล้วค่อยสับเป็น
ไว
LCC ช่วง late game หน่อย
สับเป็นรองเท้าเกาะกันซีซีก็ตามสถานการณ์
ใช่แล้วก็ ชิ้นสามเป็นจอกเกาะเล็กพี่
ตัวเล็กมาขึ้นเลย โอเคเหรอต่อเลย
ใช่เราสามารถขึ้นโบได้พี่โบเคสได้หรือไม่ก็ spear ก็ได้พี่ชิ้นสามมันขึ้นคีก็ได้หรือไม่ก็ฟอร์แฮมเมอร์ก็ได้แต่ถ้าจะเป็นสาย burst แนะนำเป็นคี burst แรงกว่า
ชิ้นที่5นะครับเราจะขึ้นเป็นดูดเลือดเล็กความสามารถของไอ้เจ้าดูดเลือดเล็กเนี่ยมันเป็นความสามารถเดียวกับ The Beast ทุกคนไปดู skill ติดตัวของบัตรเติร์ดเบดดูนะครับเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 30% มันจะฟื้นฟูพลังชีวิต 400-610 นะครับภายใน 5 วิ cooldown 20 วิ ไปดูของ The Beast The Beast คืออันเดียวกันเลย 40 400-610 ภายใน 5 วิ cooldown 20 วิใครที่อยากจะได้ passive มันเอาไว้แบบกันตายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ขึ้นแค่ดูดเลือดเล็กก็พอแล้วดูดเลือด10 เปอร์เนี่ยมันก็สามารถมีชีวิตรอดฟาร์มได้ยังได้เลือดฟาร์มแป๊บๆเลือดก็เต็มแล้วนะครับ The Beast นะครับมันความต่างของมันก็คือได้ damage เยอะขึ้นได้ดูดเลือดเยอะขึ้นแล้วก็ได้พลังชีวิตมา600นะครับแถมราคายังถูกอีกด้วยนะครับชิ้นสุดท้ายล่ะ
ชิ้นสุดท้ายดาบแดงก็ได้พี่แต่ถ้าจะเอาแบบเล่นชัวร์ๆก็เป็นดาบม่วง ดาบกดแล้วค่อยสับเป็นเกิดเคียวเอา
พอเราได้ดาบดูดเลือดเล็กนะครับเราก็จะกลับไปออกไอ้เจาะเกาะเล็กเห็นไหมเราก็จะกลับไปออก Spear of Longinus หรือจะเป็นโบเคนหรือจะเป็นมูลามาสะก็ตามสถานการณ์ที่เพื่อนๆอยากจะได้นะครับส่วนของน้องเน็กนะครับเขาอยากจะได้เป็น Spear of Longinus นะครับเพราะว่ามันได้ลด cooldown ลด cooldown เดี๋ยวจะมาช่วยทำให้เขาเนี่ยเดินเกมและฆ่าได้อย่างต่อเนื่องนะแล้วเราจะขึ้นดาบเลือดใหญ่ไหม The Beast
ขึ้นก็ได้พี่
หรือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเลือดเราไม่ค่อยลดเลยก็แวะไปดาบ200เลยถ้ายังโดน burst อยู่ก็อาจจะไปเลี้ยวไปดาบอึดนะครับเอาไว้แบบสับของเป็นเกาะเกิดอะไร คือ Sinestrea เนี่ยมันมีเวลาสับของเยอะเนื่องจากว่า passive แม่งอะนานมาก passive ที่มันระเบิดตัวเองตายอะมันนานกว่า off อีกนะนานเกือบ2เท่าอ่ะคือมีเวลาสับแน่นอนอ่ะพลังแฝงนะครับเราจะใช้เป็นนกกระจิบ3เหลือง2แดงนะครับใช้เป็นเซตแรงเลยนะครับมันสามารถเอาไปเล่น curse ได้นะไม่ว่าจะเป็น3แดง2เหลืองหรือ3เหลือง2แดงนะครับถ้าเป็น3แดงก็อาจจะเป็น curse นะครับเอาไว้ burst damage นะครับแต่ส่วนใหญ่นกกระจิบแม่งจะเวอร์กว่าต้นเกมแม่งยิงตายอย่างไว rune เรามาดูที่ rune ดีกว่านะครับ rune นะครับ rune เราจะใช้เป็น rate 10 เม็ดสีเขียวนะครับใช้เป็น Dragon Claw นะครับ Dragon Claw 10 เม็ดนะครับก็จะเป็นที่16นะครับแล้วก็มี damage 9แล้วก็เจาะเกราะ64นะครับสีม่วงเราจะใช้สปิริตถึง6เม็ดนะครับแล้วก็เราจะใช้ดูดเลือด4เม็ดดูดเลือด4เม็ดนี่ต้นเกมคือสาย Soul Reaver มันต่างจากสายธนูนิดหน่อยนะครับก็คือไอ้เจ้า Soul Reaver เนี่ยมันไม่มีดูดเลือดฟาร์มลำบากแต่เจ้าธนูเนี่ยมีดูดเลือดนะครับเราเลยเอาดูดเลือดเนี่ยมาใส่ตรงที่ rune แทนนะครับใส่แค่4เม็ดแม่งได้ 6.4 แล้วว่ะก็คือเราฟาร์มสบายมากต้นเกมปกติแล้วกว่าเราจะได้ดูดเลือดนะครับเราจะต้องออกธนูใหญ่ด้วยนะธนูอันเต็มนะถึงจะได้ดูดเลือดเนี่ยอันนี้คือเรามีดูดเลือดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับอาจจะวิ่งช้าหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงครับ Sinestrea มีล็อกขาไม่มีใครเขาหนีหรอกเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันโหดแค่ไหนนะครับเราจะมี2เกมนะครับเกมแรกนะครับจะเป็นวิธีการเล่นวิธีการ combo นะครับสายฆ่าเราจะไปดูว่ามันฆ่ายังไงมันดัก kill ยังไงเกมที่2นะครับเราจะไปเล่นใน rank ที่สูง เราไปดูเกมแรกก่อนเลย
ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมเกม 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richmanshop เท่านั้น
Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ add LINE สอบถามหรือดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเรา Sinestrea เน็กเอา2ฟ้ามาคือหาไม่เจอไม่ได้ set rune ไว้แต่แรก
ใช่พี่ไม่ได้เซต
แต่ไม่ได้เซตพลังแฝงไว้แต่ rune ยังใช่อยู่นะครับมันหา2แดงไม่เจอแต่ใช้โล Recovery Plus ก็ พอใช้ได้
เนี่ยระหว่างเราตีบูเราสามารถเลื่อนจอไปดู offlane ได้นะครับว่าเขา trade หรือเปล่าอ่ะถ้าเขา trade เราสามารถไปปิดได้นะ จังหวะนี้ผมเห็นแล้วว่าเขา trade
ก็คือป่าเนี่ยมันมีโควต้าอันนี้ผมเอาไว้แบบหลักสูตรง่ายๆเลยนะป่ามีโควต้า gank 1ครั้ง ครับเรียบร้อย first blood ไปคือไม่ว่าคุณจะฟาร์มจบ red และไป gank carry หรือไป gank ระหว่างฟาร์มคุณมีโควต้า gank 1ครั้งนะครับพอฆ่าเสร็จก็ invade red อันนี้คือเมื่อไหร่ที่เราฆ่าได้แล้วเนี่ยศัตรูต้องเสียหาย มันคือบทลงโทษของความตายนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง red เราแล้วเพราะว่าเราสามารถฟาร์มแนวตั้งได้นะครับฟาร์มแนวตั้งก็คือฟาร์ม blue เราฟาร์ม red เขานะครับไม่ป่าเราช่างแม่ง ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะเวทเหมือนกันปกติแล้วนะครับ เจอลุมช็อตนี้นะครับ Sinestrea เก็บ stack รอได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปรีบนะ ล็อกขาโดนนี่มีตาย ตายว่ะ
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
3-1 3-1 เลเวล4พอดีครับล็อกขานาคอสหมดทีมเอ้า3 ลุม 4เห็นไหมว่าเราเวล4ก่อนมังกรจะเกิดนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะบ้างเราสามารถ gank ได้ไม่จำเป็นต้องฟาร์มครบนะครับยิ่งเราทำเกมได้ไวตั้งแต่ต้นเกมเราก็ได้เปรียบนะถ้าฟาร์มตาม timing เนี่ยบางคนเนี่ยเขาสามารถดักคือเขาจะรอ save ได้นะครับถ้าป่าจบอะไรเงี้ยถ้าเรารัด timing มาเงี้ยมันสามารถจูงได้นะครับ
เราสามารถกด ulti ฟาร์มทิ้งได้เลยนะพี่ ulti เรา cooldown ไวมากเพื่อให้ฟาร์มเร็วเราก็ได้ไป gank เร็ว
ฟาร์มช้า gank ช้าความฟาร์มเร็ว gank เร็ว
ๆ combo เราหนึ่งไปก่อนแล้วสอง stat สอง stat โดนเยอะๆแล้วมันจะระเบิด stat แรงดูนาคอนเลือดเมื่อกี้เลือดเกือบเต็มหลอดอ่ะผมระเบิดหายเลยอ่ะเพราะ stat มันโดนเยอะอะ
มันไม่ใช่ระเบิดข้างๆเหรอ
ไม่มันระเบิดรอบทิศเลยพี่ เนี่ยเห็นปะ ระเบิดสองตัวเลย
เดี๋ยวเรามาย้อนดูช็อตนาคอสโดนนะครับอันนี้คือนาคอสเฮ้ยดู เลือดนาคอส เฮ้ย
เฮ้ยมันหายไปเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะนาคอสโดนอะไรอ่ะ
เนี่ยเราแค่กด ulti อ่ะเราจะฆ่ายอนเราค่อยกด ulti skill สองก็ตายแล้วน่ะ
เฮ้ย
ตายแล้ว
แรงจังวะ
ตัวแผ่นนี้มันแรงแผ่นนี้มันแรงมาก
และเทนมาเหมือนไม่รู้นะเอ้า
ตายแล้วตายแล้วนะ
<laughs> ฟันทีสองที อิลูเมียมาต่อครับ
จับขาต่อ
skill สอง
ตายก็
โอ้โหเกือบตาย ulti ของอินซินิเทียนะครับสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะครับ ใครอยากจะกดฟาร์มก็คือกดได้เลยนะครับ
ใช่
อันนี้มึงลืมใส่ดูดเลือดหรือเปล่าเนี่ย แล้ว
ครับพี่
เฮ้ย โดนนะตอนนี้โดน โอ้นึกว่ารอด
เราก็ไม่ใช่คนแล้วอ่ะพี่
ตาม creep ฟาร์ม
เราเล่น
blue พอเราตายเนี่ยเราก็ไล่ timing ปกติถูกป่ะไม่ต้องไปฝืนบวกไม่งั้นมันจะจน
ใช่ ใช่สิ้นจนแล้วมันเล่นลำบากมากเลย
อันนี้คือแท็กเว็บกลางที่ผิดไหมเนี่ย
ไม่ผิดพี่ไม่ผิดไม่ผิดเมดให้เมดให้ นี่จับขาด้วยผมจับขาต่อ แล้วเมดก็ยกจับขาต่ออีกทีไม่ต้องเดิน
พอเรามี stack แล้วเนี่ยอ่ะสมมติเรามี
โอเมน
stack skill passive เนี่ยถ้าเราตีครบ4ทีมันจะได้ skill เหมือน ulti เลยถูกป่ะแล้วถ้าเรากด ulti มันจะได้จับ2รอบ
จับสองรอบใช่พี่ก็คือโอเมนระยะไกลอ่ะที่จับง่ายกว่าโอเมนอ่ะ
กดโยชน์มั้งโอเมนอ่ะตีป้อมได้ด้วย โดนโดนโดนเฮ้ย
ไม่ได้เดินมาเตะผมพิการอ่ะ
ไม่เช็คอ่ะไม่เช็คพุ่มหน่อยเหรอ
เห็นเราเลี้ยงมันรูดเข้าปุ๊บผมก็คิดไม่มี จับขาเทน
พอเจอมึงกด ulti ยัดเลยเหรอ
ใช่พี่กดยิงได้เลย
ไปดูเทนดิเอาเหมือนพยายามจะวิ่งนะแต่อยู่ที่เดิม
พี่เบียร์ตายแล้ว พี่เบียร์ตายด้วยช็อตเมื่อกี้ปาสองใส่
ดูไปดูมาตอนนี้นะครับ10 kill แล้วนะครับ รอมี ulti 2 วิครับนาคอสก็หนีไม่รอด รอดหรือเปล่า
รอด
รอดดิแม่ง 3 แดด
ตัว จังหวะนี้เราจะ refarm หรือเราจะทำ wave ล่างเราจะตี object เราเลือกได้หมดเลยนะเราเป็นป่า
เพราะว่าหลุมเราขึ้นเยอะ object เราขึ้น wave ก็ต้องดันปกติเราจะเรียงลำดับยังไง
object ขึ้น ปกติเราจะทำ wave ก่อนไป ทำ wave ตี object ตีหลุมฟาร์มมันจะเป็นอย่างนี้พี่
กรณีที่เรายกตัวอย่างเราเริ่มจากมังกรก่อนเริ่มจาก object ก่อน wave ก็ตกเราก็ต้องไปรับ wave อยู่ดีถ้าเราเริ่มจาก creep ป่าก่อน wave ก็ตกอยู่ดีเราก็ต้องวนกลับมารับ creep ป่าอยู่ดีเอ้ยเราก็ต้องวนกลับมารับ creep lane อยู่ดีถ้าเราเริ่ม creep lane ก่อนเราทำอะไรก็ได้เลยนะเราจะไม่ต้องวนคือ
ใช่
timing มันจะไม่วนเอาง่ายๆไม่ต้องกลับมารับ wave หรืออะไรเลย คือ Sinestrea ป่าเนี่ยผมเห็นว่ามันจะมี timing ในการฟาร์มนิดนึงเอาไว้ boost ของนะครับถ้าเราบวกรัวๆเนี่ยบางทีตัวที่มันแบบซุ่มฟาร์มอย่างเช่นสมมตินาคอสเขาไม่สู้กับเราทั้งเกมเลยนะ ดังนั้นเราต้องหาทางทำ wave
เราสามารถคอป้อมได้เลย
กด ulti ขอป้อม คือตัวมันตีป้อมเร็วมาก
นี่เราตอนเราจะ combo นะพี่เราสามารถกด2แล้วก็1ได้เลยนะพี่ มันจะแคนอนิเมะพอดีอ่ะ
กด2แล้วก็กด1ได้นะครับ
ใช่ใช่ ผมยังไม่ชินอ่ะแพทใหม่
ถ้าเริ่มฉีดแล้วโกงมากแล้วก็ล็อกขาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฝืนล็อกเลยก็ได้นะ
โกง
สามารถใช้ cancel skill 2ได้ แบบนี้นะครับ และเจอเทนช็อตนี้ โคตรแรงซิน patch นี้แทงยืนไม่อยู่
แทงยืนไม่อยู่ใช่แพทนี้มันเกิดมาเพื่อฆ่าแทงเลยอ่ะ
ปกติแล้วซิน patch เก่าๆเดี๋ยวจะเอามาเคาน์เตอร์สกัดจำได้ดีเลย สกัดลีซิน รอบนี้มาเถอะแทงทุกตัวบนโลก
เทนโตโร่ตียับหมดอ่ะ
อันนี้แข็ง
จังหวะนี้เราลงเราเห็นว่าข้างล่างมันลึกอะนะเราลงมาแกงข้างลงมาปิดข้างล่างหน่อยแต่แวะนิดนึงได้พีคถือว่าคุ้ม เห็นฟิวเตอร์ซันยอน มันต้องอยู่แถวๆนี้เว้ยจ้าเอ๋
เปิด ulti ตีธรรมดาก็ตายแล้วมั้งกูดูจากทรงแล้ว
ใช่ใช่พี่อติตีธรรมดาตาย แต่เล่นป่าต้องจำไว้นะต้องมอง map เยอะๆนะ พยายามมอง map เยอะ
เดี๋ยวเราไปอธิบาย passive มันนิดนึง passive ของ Sinestrea นะครับไม่จำเป็นจะต้องกดเลือดตอนน้อยนะครับ คือ passive มันเนี่ย มันเมื่อเรากดนะครับมันจะเลือดเราจะหายไป 50% กดตอนเลือดเต็มเลือดเหลือครึ่งหลอดกดตอนเลือดน้อยแม่งก็เหลือ ครึ่งหนึ่งของที่มันเหลือ ดังนั้นกดไปเถอะ
ๆแต่
ตอนเลือดเยอะ พอเราออกมาจาก ulti มันยังเล่นต่อได้นะบางคนกดตอนแบบ
เลือดน้อยแล้วค่อยกดอะไรกดยื้อชีวิตเหมือนออฟไม่ได้นะครับ ไม่จำเป็นขนาดนั้น
แต่ ตอนเรากด ulti ใช่ไหมเราสามารถตอน ulti จะระเบิดเงี้ยเราสามารถถ้าเล่นชินๆเราเลี้ยงหนึ่งได้เลยมันจะพุ่งพุ่งไปข้างหน้าเลยสมมติถ้ามีคนรอซ้ำตอน ulti อย่างเงี้ย ตอนเรากดระเบิดตัวแล้วมีคนรอซ้ำถ้าเราเลี้ยงหนึ่งดีๆอ่ะเราสามารถพุ่งหลบได้เลยนะเว้ย ทำเป็น combo เลยอ่ะ เนี่ยเวลาเราจะเข้า fight เราเลี้ยง stab ไว้ก็ได้นะครับเอาไว้ล็อกขาเล่น จังหวะนี้เรากีน่าไว้แล้วก็
เฮ้ย
นี่เราสามารถสับเกิดได้เลย คือมันมีเวลาให้เราสับเกิดนานมากฟินแผ่นนี้
เป็นตัวที่เหมาะสำหรับวัยชราปะไม่ทันยังไงก็ทันปะ
เหมาะเลยพี่
ยังไงก็ทัน
แต่มีเวลาให้พี่6วิอ่ะ เอาเหอะพี่หลับก็ได้อ่ะพี่หลับได้ตื่นหนึ่งอ่ะ
นี่คือสับอะไรมาอันนี้อยากรู้สับอะไรมา ไม่ทัน
เกียวพี่เกียว
เจ้า ไฟจัดนะครับผู้เล่นแรงกอนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับ18 คิว ไม่รู้ว่าคนจะได้ความรู้หรือเปล่าเพราะว่าแม่งพูดไม่เก่ง อธิบายก็ไม่เก่งเป็นสายเล่นน่ะ เผลอ
แต่แผ่นนี้แนะนำเล่นนะแผ่นนี้ฟินแนะนำเลยฟินโหดมาก
ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ความรู้หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอีกเกมหนึ่งสำหรับแรงสูงนะครับ แรงสูงนี่คือแบบ มาดูกันว่าแบบมันเล่นง่ายมันรับมือไม่ได้เลยครับมันไม่สามารถรับมือ Sinestrea ได้เลยครับตอนนี้นะครับอันนี้เราเริ่มบูเหมือนเดิม
ใช่เราสามารถไป gank off ได้นะอย่าลืมว่าเราต้องมอง map เยอะๆเนี่ยถ้า off trade เราไปได้เลยตี blue เสร็จแต่จังหวะนี้เราเสีย timing นิดนึงนะตรง mage มาช้า เราน่าจะต้องรับกลางแทน เกมน่าจะเด้งนะตรงนี้
เดี๋ยว
เกมดีพี่เกมดีนี่เชื่อมต่ออีกครั้ง ชัวร์เลย
พอเราเห็นว่า mage มาช้าแล้วนะครับเราก็ รัดมารับกลางเลยแล้วก็รีบมาเลสนะครับ ว่าจะเป็นต้องฟาร์มไป2ไอ้3ตัวบนนะ
ใช่
โฟกัสแค่ฟาร์มไวกว่าฝั่งตรงข้าม ฟาร์มไวกว่าเดินเร็วกว่า
จังหวะนี้ผมหลอกมันด้วยให้มันคิดว่าฟาร์มจบล่างเพราะมันเห็นแล้วว่าผมฟาร์มจบล่างอ่ะผมหลอกมันกลับไปบน
เพราะว่า Sinestrea ปั๊บออฟจะฆ่าง่ายกว่านะครับ
ใช่
ออฟมัน support คอยดูแลนี่เขาเรียกว่าจุก timing
ใช่จุด timing เพราะไม่เห็นเราโผล่กลาง ตรงใต้เท้าเรามีฟ้าเราต้องไปเอา red
เป็นแรงสูงมันรู้อยู่แล้วว่าจบไหนอ่ะมันแจ้งกันอยู่แล้ว
คือเราจบ
100% แจ้งกันอยู่แล้วเห็นไหมครับว่าสกัดเนี่ยพยายามจะเข้ามาดู
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ถ้าฆ่าไม่ได้
ได้เจ็บได้เจ็บพาออฟเกียร์พี่เติมไว้แบบนี้ จังหวะนี้กีฬาลึกนะเอาไปครึ่งหลอด จังหวะนี้มีตายนะ2-1ว่าไง
ไหวเหรอ
ไหวพี่ไหวไหวตัวมันโกงพี่ไหว2-1อ่ะยีน่าช่วยก็ได้อ่ะ
เฮ้ย 2-1 คือตัวมันเหมือนจะบางแต่ไม่บาง
ไม่บางเลย
อันนี้มันก็เอารีโคเวอรี่พัดไปอีกแล้วแต่ให้กูเอาสองแดงมาก็คือไม่ได้เปรียบ
มันเด้งด้วย <chuckles> ผมมัวแต่หา skin น่ะ skin มันสวยอ่ะ
เจ็บอย่างเงี้ยเอามังกรได้เหรอเอ้าเฮ้ย
มีเรื่องโอ้โห
<laughs>
ฟ้าประทาน
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
เมื่อกี้เห็นโอเมก้าโผล่แถวๆนี้อ๋อนั่นไง
มันจะพับจอ reflex ช้านะ เคยเล่นพวก FPS ป่ะ กูเห็นนิดเดียวกูว่ากูทำได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะ
รีเฟกไม่ค่อย
kill 2ตัวนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามก็สกอร์ยัง 3-2 นะครับนำอยู่
แต่ส่วนใหญ่ซินต้องเล่นปั๊มออฟเเราจังหวะนี้เราสามารถเลือกที่จะไปตัดเลสก่อนได้นะพี่เลสมันเพราะกีฬาโผล่ล่าง
ขโมย buff ขึ้นบัตเติร์มาก่อนนะครับ ดาบดูเรื่องเด็กเพราะว่า เกตค่อนข้างบ่อย
ใช่
คือเราออกของตามสถานการณ์นะครับ
จังหวะนี้นาทีรวยของเรานะครับออบเจกต์เรารวย จังหวะนี้มุดบน เปิดสกัดมันลึก
เดี๋ยวก็รับเวฟมึงไม่ได้อยากจะแก๊งสกัดหรอกกูดูแล้ว
โอเค โอเคโอเคถ้าจังหวะนี้สกัดเดินมาได้ตายนะล็อกสองที
ก็คือเล่นเนี่ยพยายามหาจังหวะให้ตัวเองได้แก๊งตลอดเวลา
ถือว่ามันเต็นท์
ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาเดินพลาดมาก็คือไว้นะครับ ถ้าเขาไม่พลาดก็เราก็แค่ฟาร์มตาม timing ไปปกติ เราจะเน้นไปที่ rank สูงๆเนี่ยป่าเราจะเน้นไปที่ wave เพราะว่าทุกคนเนี่ยเดินเกม คนเขาเซียนเดินเกมเอาง่ายๆเห็นป่ะไม่ว่าจะเป็น mage ทีน่าคือทุกคนพยายามหาเดินเกมกันหมดนะครับ wave เลยมันจะตกเยอะมาก ดังนั้นป่าก็พยายามโฟกัสดู map ดีๆโฟกัส wave ดีนะครับ
เก่งมาก
แก๊ง ที่คือ gank กันไม่ใช่เรื่องดีนะที่บอกเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแค่มันจะเสี้ยนแก๊งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่มันไม่ต้องแก๊งบ่อยมันเล่นตาม timing ได้อ่ะ โอ้โหคีป
ไม่
นี่คือข้อเสียของมันนะพี่เวลาคีปอยู่เยอะอะมันจะเลือกจับคีปอ่ะ คือมันล็อกตัวหน้าอะพี่มันไม่สามารถ
ก็ยังดี อย่างน้อยมีโอกาสให้รอดหน่อยตลอดซีรีส์ ระหว่างที่เกมตามนะครับเรามีหน้าที่ฟาร์ม ถ้าเงินไม่ตกเราก็โอกาสชนะนะครับ
ใช่ จังหวะนี้ผมดูว่ามันจะโยกขึ้นบนอ่ะผมมุดรอเพื่อนมาเติม
โซโล่ได้ไหมเราสามารถโซโล่ได้ไหม2-1 ได้ไหมเหมือนทำแบบต้น
เราโซโล่ได้พี่แต่ยากมันเป็นโจ๊กพี่เนี่ยเพื่อนมันมาตอนเต็มเลย จังหวะนี้ผมเลือกที่จะปิดหลังนะพี่
เลือดของ ฉันซะ
ไปรับหน่อยเพื่อน
เฮ้ย
โอ้โหตัวแรง
โอ้โหเต้นเลยเหรอ
เต้นผมกดผมอัพปุ่มดีใจมาใหม่ ปุ่มดีใจมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยปุ่ม
moonwalk เฮ้ย
ผมเข้าไปหาปุ่มดีใจนะเมื่อกี้
moonwalk คือระหว่างที่ตอนแรกกับผมเล่นซีรีส์เทไม่เป็นก็เลยให้เน็กอัดคลิปคือตอนนี้กูเล่นดีกว่ามึงอีกมึงเนี่ยเน็กเอาจากใจนะ
แต่มันเล่นยากพี่ดูดิ
กูอธิบายเองแต่ละจอดมึงจะทำอะไร
โอเคโอเค
เราเห็นโอเมก้านะครับเราเปิด
โอ้โหดู
ulti ได้เลยนะครับ ว่าเปิดขู่แม่งไปก่อนเลย เผื่อเราฟุกล็อกขาโดนอะไรเงี้ยก็จะได้สวบมันได้ครึ่งหลอดนะครับแต่มันไม่ตายอยู่ดีตัวมันโกง
ใช่แต่มันโกงมาก
ตอนนี้นะครับเกมตามค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ
ถ้า
โฟกัสไปที่การฟาร์มนะส่วนใหญ่นะ ป่าไม่ฟาร์มเท่ากับซวยนะครับพาเพื่อนซวยไปด้วยพอครับ 0-3เราเดินมาเห็นตูเลนแล้วนะครับเราขึ้นมาดักก่อนนะครับตรงเลน carry นะครับระหว่างดักก็ฟาร์มด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเปล่า เลนฝั่งตรงข้ามเข้ากลางนะครับเราก็โอเคถ้ามันเข้ากลางเราก็ดันล่าง
แต่ตอนนี้เรา fight ว่ามันไม่ไหวพี่เกมเราเสียเปรียบแล้วติ้นมัน เวลาเกมมันเสียเปรียบมันตัวมันบางอ่ะพี่
ล็อกขาโอเมก้าไว้ครับแล้วเปิด ulti ครับเรายังมี reset skill นะครับ เราตอดขำๆไปก่อนนะครับพยายาม อย่างเงี้ยเวลาเราได้ fight ได้ตอดเนี่ยเราดูประเมินสถานการณ์ว่าเรา fight ไหวหรือยังอย่างเมื่อกี้เราจัด combo เต็มไปชุดใหญ่เนี่ยโอเมก้าไม่ได้แค่ครึ่งหลอด fight ยังไม่ไหว เราประเมินง่ายๆจากการเช็คว่าเราตบเขาไหวหรือยังครับ
ไอ้จังหวะนี้ผมรู้แล้วมันตีของนะผมจะกระดือไปแต่มัน
ใน minimap นะครับเห็นว่าเขาเดินเข้า Dark Slayer นะครับเราก็มา standby รอดูว่าเผื่อมีตัวพลาดถ้าไม่มีเราก็ปล่อยนะครับ ปล่อยยาวเลยนะครับ
แต่เพื่อนมาเล่นเราหลับนะตอนนี้
เป็นของฉันซะ
เพื่อนเราหลับอยู่เพื่อนก็เล่นข้างเราวันนี้ก็หวานเจี๊ยบ
จังหวะ
พยายามล้วงเล่นตัวหน้าก่อนนะครับ Sinestrea เกมตามนะอย่าไปฝืนล้วงนะครับถ้าเกิดแล้วค่อยไปแบกนะครับ เรามี ulti ครับ skill หนึ่ง กด ulti ยัดได้เลยนะครับ
โอ้โหผมว่าจะไล่มันช็อตนี้ วิ่งไม่ทันมันซิ่งเกิน
มันขี่รถเราเดินนะครับจะเอาอะไรไปทันนะโอเมก้า เกมนี้เราปกติแล้วที่ผมบอกว่าเราเจาะโซลิเวอร์มาใช่ไหมโซลิเวอร์เนี่ยเราจะแบบแรงเราล้วงง่ายเกมนี้อาจจะต้องจ่าย damage เยอะหน่อยนะครับเลือกที่จะเป็นธนู ตามสถานการณ์นะครับคือเราต้องใช้เยอะมากอ่ะคือมันมีทั้งสกัดมีทั้งโอเมก้า
จากโอเมก้า
เราไม่สามารถใช้โซลิเวอร์ burst ได้นะครับมันสวนเราอยู่แล้วเราต้องใช้ธนูนะครับเพื่อรีด damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับใน fight นะ จะไปหวังพึ่งเอลสุอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยดูดิสกอร์มันไม่พังขนาดนี้สกอร์7เราอยู่กับเรา5
จังหวะนี้ผมเห็นโผล่กลางกันเยอะ ผมว่าจะดันต่อตอนแรกผมว่าจะดันต่อแต่เพื่อนตาย
ถ้าเพื่อนไม่ตายเราก็จะดันบนนะครับกดดันสกัดได้แต่ถ้าเพื่อนตายพยายามกลับมารับเพื่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยแม่งบุกยันป้อมใน ดูคีร่าครับเขาเห็นว่าเราจะมาปิดตูดนะครับแล้วเขา คีร่ายืนมุมเพื่อไม่ให้เราปิดหลังได้นะครับ มุมคีร่าสวยมากเห็นปะไม่ให้ แต่เขาไม่รู้ไงเราล่องหน
สลับอยู่ อ่าเพื่อนตายอีกแล้ว เพื่อนตาย
เราทำ wave นะครับเราต้องคือ wave ต้องไม่ตกนะครับในกรณีที่ wave ตกแล้วเราแพ้ fight มันจะขึ้นบ้านเราได้นะครับอันเนี้ยสมมติเราทำ wave ไปแล้วใช่ไหมถ้าเราแพ้ fight มันก็ขึ้นบ้านเราไม่ได้นะครับมันก็ยังมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะได้ตลอดแถมเงินเรายังไม่ค่อยไม่ห่างอีกด้วยนะครับสำหรับตัวที่หนึ่งฝั่งเขาอะเราสามารถ solo queue ได้นะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นดาบคีครับขายดาบดูดเลือดนะครับเพราะว่าเรามีดูดเลือดจากธนูอยู่แล้วนะครับเพียงพอแล้วนะครับ
นี่คือข้อเสียของซินนะพี่จะกลับบ้านไม่ได้กลับ
กลับไม่ได้นะซีเซีย
ต้องบวก ดีนะที่เพื่อนกันได้อยู่ตอนนี้ อาจจะกลับบ้านจะกลับบ้าน กลับได้แล้ว
แพ้แล้วเพื่อนบอกแพ้แล้ว
แต่เดี๋ยวเพื่อนถามทำไมซินไม่ warp อยากจะให้เขาเห็นใจนิดนึงนะแบบนี้ warp ยากมาก
ระหว่างทำเกมนะครับคือเราดันบนสูงเนี่ยเราสามารถมาซุ่มอยู่ที่เลสเพื่อรอคนพลาดได้นะครับถ้าเขาไม่พลาดเนี่ยก็ดันป้อมไปนะครับถ้าเขาพลาดเขาก็ตายนะครับแต่ประกาศไม่รู้จะตายหรือเปล่านะ นี่นะครับกด ulti มาโอ้โหกด passive ครับ ไม่น่าเชื่อครับ
เพื่อจะ warp พี่ เพื่อจะ warp เพื่อจะ warp แต่จริงๆเอาความจริงเลยไหมไม่ชิน <laughs> ความจริงคือไม่ชิน
คือคน split อะมันต้องรีบ split รีบ warp หนีเพราะว่าจะโดนปิด
ใช่
ไม่ได้ไง
แต่พอมันเป็น warp แบบเนี้ยมันไม่ชินน่ะแต่จังหวะนี้ผมเห็นคีร่าแล้วผมว่ามันน่าจะต้องเข้าบูนะ
ยาหิวบู ยังไงก็หิวบู
ใช่ตามคน
ล็อกขาไปเรียบร้อยครับ
ไปยืนตีเลยไปยืนตีเลยตีตีตีตาย อันนี้เซนเกมเลย
เป็น เทียเวลา timing เราไม่จำเป็นต้องรีบฟาร์มเลยฟาร์ม blue ก็ได้นะครับฝั่งตรงเกมตามอ่ะฝั่งตรงข้ามมันเห็น timing เราอยู่แล้วว่า red ขึ้น blue ขึ้น ตามมาทั้งตั้งนานเห็นป่ะแต่เรายังประคองเกมได้เพราะว่าเรารับ wave ก่อนนะครับ เงินจะไม่ตาม
ใช่ก็จะ
นี่ มีคนพยายามจะมาดันเลนนะครับ เตรียมตัวของสับให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องสู้กับ ตูเลนสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับตูเลนมันช็อตแล้วมันก็ไปอ่ะเราต้องวิ่งตามมันไปเรื่อยๆแต่มันสามารถเดินไปด้วย skill ไปด้วยได้นะครับ พยายามเตรียมของก่อนสู้กับตูเลนตูเลน
ใช่
late game มันแรงชิบหายอ่ะ เปลี่ยนมือ
โดนสามแตะเติมตายเลย ผมเห็นสกัดโผล่ล่างแล้วผมก็จะไปเคาะมันเล่นนิดนึง
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ถ้าเราโดนเห็น
ไล่มันออกจาก ป้อมให้มันเข้าไปอยู่ในกำแพงนะคือตัวละครมันค้ำคีปได้นะครับไม่รู้มันจะตายตอนไหนด้วยนะครับ โอเคเราดัน wave ล่างไป สูงแล้วช็อตนี้ ฝั่งตรงข้ามวุ่นวายกับตรงกลางเราก็เรียบร้อยครับตีป้อมเนียนฟรีสกัดนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลป้อมก็พยายามจะมาขัดขวางเรานะครับ
ตี
แต่มันไม่ไหวหรอกเพราะว่าตัวเราชนะมันยังไงล่ะ ฮะ
คือเราตีเลยเราจับตูเรนไว้อยู่ตอนนี้ถ้าเพื่อนเพื่อนมาปิดนี้ได้ตูเรนไวกว่านี้
ถ้าเพื่อนปิดถ้าเพื่อนมีประโยชน์มันมีประโยชน์ตั้งนานแล้ว
โอเค อยากพูดตัวเอง เดี๋ยวอันนี้แค้นส่วนตัวนะแต่ตัวนี้แค้นส่วนตัว แต่ตัวมันตีแรงมากนะตัวมันเล่นง่ายมาก
ตัวมันเป็นตัวละครเคาน์เตอร์แทงอยู่แล้วตัวขาตายตัว assassin ตัว carry อย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันสวนเราอยู่แล้วคือเราอาจจะแรงกว่ามันแต่มันสวนเราอยู่แล้ว MVP ไปนะครับ9 kill นะครับผมโอ้โหอันนี้เป็นทีมในฝันของใครหลายๆคนที่แบบว่าเจอทีม ทางต้นเกมแล้วเราจะแก้เกมไงนะครับสำหรับ rank สูงนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไปด้วยนะครับอาจจะแบบไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะกูก็ไม่ถูกใจเหมือนกันมันพูดน้อยพูดไม่เก่งแล้วก็สไตล์การเล่นผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอธิบายยังไงเดี๋ยวไปหัดเองดีกว่า Sinestrea offlane เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ